ต้องมือครับผม ตัดหญ้าซ่อมแซมถนนหลังจากนั้นมันก็หกหกเนาะนำถนนหนทางนะครับเนาะเราเก็บขยะมูนี้เขาได้รับ <laughs> ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการของเรานะครับผมคนลาบแล้วแล้วจะเข้าสู่พิธีการนะครับผม
เพิ่นก็เลยถอดชุดถอดชุดผ้า
ถอด โอ้ ท่านผู้ว่าไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง โอกาสนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าขอกราบเรียนเชิญ
ห้าสิบโล
ตัวแทนจาก ถุงละสิบห้าชิ้นนะครับเนาะ โรงพยาบาลเลยครับท่านแรกโรงพยาบาลเลยคุณอุทุมพรรามสิริครับผม รับข้าวสารครับรับข้าว
เทศบาลเมืองเลยค่ะ
รับเลยครับรับจากท่านสุพรรณีเลยครับผม
ค่ะ คุณสุรศักดิ์สุพรหมนะคะจากเทศบาล
ตอนนี้นะครับผมรับโชคจากท่านสุพรรณีเจริญวงศ์เพชรนะครับประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบก
จากเทศบาลเมืองเลยค่ะ
กาแฟนะครับเนาะจาก
นายชัยนาทศรีธนาถเทศบาลเมืองเลยค่ะเมืองเลยจ้า
เช็คไว้ก่อน จักรราชครับจักรราช จักรราชมาบอ เรียกกระมังซ่องโตครับ เรียกกระมังซ่องโตจะพ่อใส่ตัวนึงให้เมียใส่ตัวนึงเด้ออย่าใส่ผู้เดียวซ่องโตมันให้ตัวไป และจากเทศบาล เมืองเลยครับผมคุณชลดาป้องสิริครับชลดาป้องสิริ <laughs> เปลี่ยนชุดมาแล้ว
วันนี้ท่าน
วันนี้
ท่านพ่อเมืองเป็นเป็นซานตาครอสไปแล้ว
ครับ วันนี้เป็นวัน Merry คริสต์มาสครับผมพ่อเมืองแปลงกายไปเปลี่ยนชุดมาจากฝรั่งเศสโดยตรงครับผมใส่ชุด ใส่ชุดซานตาคลอสครับผม รับรางวัลจากท่านสุพรรณีเลยนะครับผมและถ่ายรูปร่วมกับท่านผู้ว่าในชุดซานตาคลอส
ค่ะ
Jingle bell jingle all bell
เอาเบลมานะ
อ้าวรางวัลต่อไป
ครับกราบขอบคุณท่านสุพรรณีนะครับผมสิบรางวัลผ่านไปนะครับผม
ค่ะถ่ายรูปกับซันต้า
โอ้ถ่ายรูปกับซานต้าเลยครับผมลุงซานต้า
ค่ะ อ๋อห้าสิบโล
บาสผู้ผู้สาววะเนี่ย นางสาวอภิญญาศรีรามเทศบาลเมืองเลยโอ้ชิแม่กับไหวบ่รอปะเนี่ย เอาไป
รางวัลแรกนะครับผม ได้เข้าจักพอเมียงโดยตรง
รัง กินมัดปีไว้
โอ้ยกินเบิดปีกับเบิดให้ก็คอยยอมกินทีละเม็ดช่องเม็ดเอาเด้อเขามงคลนะเด้อ
ไปไหนอ่ะมีมูมานำบ่ เออเอิร์ธมูมาไหม
เพิ่นอยู่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองเลย
ไป ต่อต่อไปเอิร์ธมูมาก่อน
ครับผม
นะคะ
ขอเชิญ
พูดได้ให้พอมาสองคนไหวบ่ล่ะ สองคนบ่
เอาแอปไปข้างๆก่อนนะครับผม
คนละหูอ่ะ คนละหูบองสิต่อต่ออ่าพอนะเอาทางนั้น
อ่าขอ
อ่า อ้าวไปไปทางไหน ไปทางนี้แล้วครับ อ้าวไป
โอ้
โอ้เพิ่นมอบให้แล้วเพิ่นก็หิ้วให้หนำให้เนาะ
ผู้ว่า โยกไปส่งพร้อมว้า โมเมนโยกไปส่งเก้าอี้นะผู้ว่าจะโยกไปส่งฮอดบ้านผู้นี้เนี่ย
อ่า มันนี้กิน ที่กินบทบอลเนี่ย
ห้าเบิ่งเด้อห้าเบิ่งเด้อห้าเบิ่งเด้อวิดีโอถ่ายทอดไปเด้อ
เออ โอ้โชคดีนะ โชคดีเลยได้ ไปตรงไหน ไปโต๊ะไหน
รางวัลใหญ่รางวัลแรกนะครับผมเป็น
โอ้ท่านผู้ว่ามาส่งถึงที่เลย
ข้าวสารหนักห้าสิบกิโลนะครับผมซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าไปมอบให้ถึงโต๊ะเลยนะครับผม
อ่าห้าสิบโล อ่าไปพวกไหนอ่ะ
เป็นข้าวมงคล
เออไปไหน
กินแล้วมีแต่สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้
โต๊ะโต๊ะอยู่ไหนโต๊ะอ่ะ โอ้
เออกินกับบ่บกจกกับบ่ลงจักอย่างชอบยังไงตั้งมาตั้งอะไรกับยืนขึ้นยืนขึ้นบ่เบิดเลยจักอย่าง
อ้าว อ่าเถอะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เอาปรบมือไปแก่ท่านผู้ว่าแล้วนะครับ กินบดปีแล้วนะต้องการห้าสิบโล
แต่กัน
อ้าว
แต่กินแต่ข้าวไหนเนาะครับผม
เอา ผู้ใดประกาศอ่ะ นาง
เครื่องสูบยา
ฉีด
เครื่องพ่นยาเครื่องฉีดยา รางวัลแรกจากแผงการทางที่หนึ่งครับผม
เออ
การทาง
อ้าวโอ้หนักเลย
รางวัลน้อย
หนักเนอะ
หนักครับผม
อ่าไหวปะ เออเดี๋ยว
รางวัลน้อยๆในแข่งการทางเพิ่นบ่เอาคนล็อกแค่เล็กนี่บ่เอาเอาแต่รางวัลใหญ่ๆปีได้ก็ได้
อ่าต่อไป ผู้ใด
อ่านไหมห้องเจ้าน่ะ
นลินมาแล้วเนี่ย
อ้าวเครื่องตัดหญ้าสองเครื่อง
เทศบาลเมืองเลยเหมือนกันครับผม
เออเจอแล้วกับ ท่านพ่อเมืองเลยค่ะ
ครับเอาไปตัดหญ้าให้เทศบาลจะได้เป็นลองอ่องบะเนี่ย
นอกคนไส้ในงานน้ำเนาะ
เทศบาลเหมือนกันครับผมโอ้ยโชคดีแฮว่าได้แต่เคียงใหญ่ๆเนาะเทศบาลนี่เนาะ
เอาลอตเตอรี่ต่อไปไหมลอตเตอรี่ป่ะ
ลอตเตอรี่เลยหกล้านนะเอาไหมเปลี่ยนเอาลอตเตอรี่ไหมครับผม
โซหกล้าน
อ่า
มอบหกล้านครับผมจากท่านผู้ว่าเอารางวัลละกี่ใบครับผม รางวัลละใบ รางวัลละใบเป็นครับชาติครับลูกสมชาติ สมชาติลูกหรือยังครับถ้าไม่ลูกตัวแทนมาดึงแฮนแน่มาดึงแฮนส้มซาดนะครับผม
อ่า
ลือชัยศรีสะอาดเทศบาลเมืองเลย
อ่า
ลือชัยครับลือชัย
มา
มันเป็นรางวัลน้อยนี่นะหกล้านนี่นะ
อ่า
เอออย่าฟังเสียใจโอ้ยผู้ในแข่งตัดหน้าเจ้าของได้ลอตเตอรี่มันเป็นหลังใบละแปดสิบที่ใบละหกล้านให้ทองใบหกล้านหกล้าน
มักเลย อ่า เอา
คุณสุรีกาลิการเทศบาลเมืองเลย สุรีกาลิการครับสุรียกมือนาอานครับนาอานตัวแทนโนอาน
วุฒิพงษ์พันธ์ วุฒิพงษ์พันธ์สวัสดิ์
เออเลือกมา
<laughs> ลุงศรีนะครับลุงศรีแจกข้าวสารยี่สิบห้ากิโล
สองรางวัล
ไพ่ว่าเมียงเลยแรงไพ่ว่าเมียงเลยบ่ได้เฮ็ดนะเขาป่าหนาน้ำจนได้แจกกันปะนี้นะเฮ้ย นางบาดเย็นโกศลจากโรงพยาบาลเลยโอ้มีออ
แข็งแรงว่าเราปั่นจักรยานชูมือหลุงซี่น่ะ
มีออซ้อไปส่งเอาใส่มอใส่ให้เรียบร้อย ว้าว
นายทองคำพรหมสิริเทศบาล ค่ะขอบคุณลุงซี่จากช่องเจ็ดนะคะ
ก็ที่เมืองเลยมีองุ่นปลูกแต่ว่า เราก็อยากจะให้กินดีๆหน่อยเพราะว่าโรงก็หลายตังค์กัน
คุณแม่มันบอกว่าให้เรียกตุ๊กเฉยๆอย่าเรียก
เห็นว่าสองร้อยกว่าบาทก็เลยต้องเอามาเสิร์ฟงานนี้
ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ
จัดเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แบบนี้ให้ขอเรียนเชิญ
ครับ ทุกอย่างจัดเต็ม
ท่านนายก
ไป
อ้อนนะคะ
อ้าวไป
ค่ะให้เกียรติมอบรางวัลในลำดับต่อไปค่ะ
องุ่นนี่ยังได้ยัง
รางวัลแรกจากท่านนายกเป็นเครื่องท่านนายกครับผม
อันใดยังพันได้
กระบอกสูบยาจากเทศบาลเมืองเลย
อ๋อ
สุดสิทธิพงษ์ยาง
เออ
สิทธิพงษ์ยาง
อ๋อทางนั้นทางนั้น
โอ้อิซ่าเฮว่าได้รางวัลไงเฮว่า
เออ